สวัสดี วันนี้ฉันจะพาคุณไปเที่ยวอนันตรารีสอร์ท หัวหินรีสอร์ทหรูริมชายหาดที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร เพียง 2 ชั่วโมงเดินทางสะดวกด้วยรถยนต์หรือรถไฟ สำรวจรีสอร์ท หลังจากเช็คอินและพักผ่อนสักครู่แล้ว คุณสามารถเริ่มต้นการสำรวจรีสอร์ทได้เลย ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายให้คุณได้เพลิดเพลิน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งและสระอีกสระหนึ่งเป็นสระน้ำแบบลากูน ห้องพักและห้องสวีทของที่นี่มีให้เลือกหลายแบบ แต่ละห้องตกแต่งอย่างหรูหรา และสะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ชายหาดส่วนตัวที่ทอดยาวตลอดแนว กิจกรรมต่างๆ เช่น โยคะมวยไทยพายเรือคายัก ผ่อนคลายและสปา หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์การพักผ่อนอย่างแท้จริง อย่าลืมแวะไปผ่อนคลายที่สปาอนันตรา ที่นี่ให้บริการนวดแผนไทยและทรีทเมนต์อื่นๆ มากมาย พนักงานต้อนรับจะคอยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และอำนวยความสะดวกให้คุณอย่างเต็มที่ ห้องอาหาร 7 แห่งให้บริการอาหารนานาชาติและอาหารไทยรสเลิศ บรรยากาศยามเย็นที่ชายหาดของอนันตรารีสอร์ทหัวหินนั้นสวยงามและโรแมนติกเป็นอย่างยิ่ง อนันตรารีสอร์ทหัวหิน เป็นสถานที่พักผ่อนที่เหมาะสำหรับคู่รัก ครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ให้คุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการเที่ยวอนันตรารีสอร์ทหัวหิน